สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเนาะยินดีทุกๆคนกลับเข้าสู่บ้านที่อบอุ่นของเราrayya789Tarotอะ มาดูข้อความก่อนนอนจากเขาคนนั้น ก่อนนอนคืนนี้เขาอยากบอกอะไรเนาะกับคุณ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID rayya789 เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ WhatsApp number +6 6 6 5 6 0 2 7 8 9 2 ได้เลยนะคะ หนึ่งคำถาม 20 บาท เป็น ระยะจะส่งคลิปสั้นไปให้ตาม ช่องทางที่คุณแอดมานะ ไม่จำกัดคำถามเนาะคุณจะถาม กี่คำถามก็ได้ unlimited เนาะ1คำถาม2คำถาม4คำถาม5คำถาม10คำถาม20 50 100คำถาม500คำถามก็ได้ละค่ะ ถามมาได้เลย อ่ะข้อความจากเขาคนนั้นก่อนนอนเป็นความรักความสัมพันธ์นะ ที่ไม่ได้คุยกันทุกสถานการณ์เลยไม่ได้คุยกันอยู่ห่างกันแอบรักแอบชอบ รักสามเศร้าเราสองสามคนอะไรประมาณนี้รักสี่เศร้าห้าเศร้า10เศร้า100เศร้าอะไรก็ว่ากันไปเนาะ อ่ะ มาดูเพื่อความสนุกสนานพอเพื่อเป็นไกด์ไลน์เนาะ ใบแรกข้อความแรกเขาอยากบอกอะไร9ไม้เท้า คิดถึง โหยหา ลำบากใจ เนาะ มีอุปสรรคมากมายก่ายกองอุปสรรคพันประการ900ประการประมาณนั้น แล้วก็อะไรอีก1ไม้ มี passion ด้วยเนาะ ไพ่ไม้เท้าคือไพ่แบบจิตวิญญาณแรงบันดาลใจเนาะ passion อะไรประมาณนั้น มันปลุกอารมณ์ความคิดอะไรประมาณนั้นนะเนาะ มันปลุกจิตวิญญาณดึงดูดจิตวิญญาณให้เขาตื่นขึ้นมาคิดถึงคุณประมาณนั้นแต่มันก็ยาก เย็นซะเหลือเกินเนาะ8ถ้วย บางพลังงานบาง energy ก็คือแบบหันหลังให้กันไม่ได้พูดได้คุยกันตั้งนานก็แอบส่องแอบมองกันอยากจะมาแบบ first มาแบบเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนั้น10ไม้เท้ามันช่างหนักหนาซะเหลือเกินเนาะ ชาตินี้เกิดมา เหมือนเทวดาไม่รักถึงมอบแต่ความลำบากมาเป็นของฝากหัวใจ ประมาณนั้นเลย ความรักครั้งนี้มันช่างเหนื่อยเหลือเกิน 9 ดาบ 10 9 ไม้ 10 ไม้เนาะเด็กไม้อะไรประมาณนั้นนะฮะ8ถ้วยอะไรมันเป็นความรักที่แบบ ทรมานใจคิดถึงโหยหาอยากได้อยากอยู่ใกล้อยากหอมแก้มอยากกอดแต่ก็ทำไม่ได้ มีอุปสรรคมากมายซะเหลือเกิน คิงดาบ อยากจะทำตามใจตัวเองอยากจะแบบ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงในโลกแห่งความจริง ประมาณนั้น อะไรอีก เขาอยากสื่อสารอะไรอีก เขายัง ติดแงบอยู่ที่คุณไปไหนไม่ได้เลยความคิดความรู้สึกจิตวิญญาณรักของเขาคือมอบให้คุณคุณคือคนที่ครอบครองประมาณนั้น10 ดาบ คุณคนเดียวที่ได้ครอบครองหัวใจจิตวิญญาณของเขา ในชาติภพนี้ประมาณนั้นเนาะไม่มีใครเลย มีคนตั้งมากมายคน ทั่วโลกทั่ว ในโลกนี้มีคนมากมายแต่คุณคนเดียวที่กุมหัวใจเขาเอาไว้ได้10 เหรียญ10 ดาบ10 เหรียญไม่มีใคร กุมหัวใจเขาได้มีแค่คุณคนเดียว1 ดาบชัดเจนเขาอยากบอกอย่างนั้น เนาะ แล้วก็อะไรอีกเขาอยากบอกอะไรอีก บนโลกใบนี้มีคนตั้งแสนล้านหมื่นคน แต่มีแต่คุณคนเดียว ที่กุมหัวใจเอาไว้ <laughs> ประมาณนั้นเนาะบนโลกใบนี้ <laughs> มี8 ล้านอะไรนะ10 พันล้านร้อยล้าน8,000 ร้อยล้านคน แต่คุณคนเดียวที่กุมหัวใจเขาเอาไว้ได้เพียงคนเดียวกุมหัวใจกุมจิตวิญญาณของเขาเอาไว้เขาอยากพุ่งทะยานเข้ามาอยาก take action เนาะ อัศวินถือไม้ ยังหนุ่มยังแน่นนะคนนี้เนาะ อยากจะเดินทางมาหา อยากจะนั่งเครื่องบินอยากจะนั่งรถไฟอยากจะนั่งรถทัวร์อะไรก็ว่ากันไป6 ถ้วยคุณคือ คนรักที่ตามกันมาจากอดีตชาติ ชาตินี้ก็อยากจะได้อยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนกับคุณอีกภพชาติหนึ่งจะเป็นไปได้ไหมอะไรประมาณนั้นเขาบอกเนาะ อย่าหนีเขาไปอย่าเงียบอย่าหันหลังให้เขาได้ไหมจิตวิญญาณเขาทนไม่ไหวแล้วที่จะโหยหาคุณประมาณนั้น คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้น ที่กุมหัวใจเขาเอาไว้ คุณคือคนที่อ่อนโยนต่อจิตวิญญาณของเขาอย่างดีฟอย่างลึกซึ้ง เขาเสน่หาหวงหาในตัวคุณ เพียงคนเดียว สิ่งที่เขาเก็บงำเขาซ่อนเร้นเขาไม่ได้บอกคุณเนาะ เนี่ย เขาอยากจะพุ่งทะยานมา อยากจะเปิดใจคุณอีกครั้ง อยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งไม้ ได้ไหมคะ ได้ไหมครับ ประมาณนั้น เนาะ สิ่งที่เขาอยากบอก ไปกับผมเถอะ ไปกับดิฉันเถอะ ประมาณนั้นเนาะ หกไม้เท้านี่นะ เขาปรารถนาอยากจะแบบ ครองคู่กับคุณ เนี่ย อยากจะหยุดที่คุณสี่ดาบ อยากจะจบที่คุณในภพชาตินี้เนาะ อยากจะอยู่กับคุณ จน เฒ่าแก่ชราแล้วก็ตายจากกันไปประมาณนั้น ไม่เอาใครอีกแล้ว ดวงจิตวิญญาณของเขาขออยู่เคียงข้างคุณในภพชาตินี้ประมาณนั้น มีอะไรอีก เขาบอกอยากบอกอะไรอีก เก้าไม้ เก้าไม้ออกมาอีกแล้ว เนี่ย ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ สถานการณ์ challenge อะไรก็ช่างเนาะ เข้ามา เขาอยากจะจัดการปัญหาเหล่านั้นให้มันได้ ให้มันเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นให้มันได้ในสองดาบอะไรเนี่ย อันนี้ก่อน เอาสองดาบนี้ก่อนมันหงายออกมาเนาะ นี่ไม่เอาอันนี้ ไฮโลแฟนใช่ไหม เขาอยากจะจัดการปัญหาที่คาราคาซังของเขาเนาะ เนี่ย ไม่ว่าปัญหาของเขาจะหนักหน่วงขนาดไหน เขาจะใช้ความรู้ความสามารถ ใช้แบบ ความฉลาดของเขา ใช้เหตุใช้ผลแบบ จัดการเคลียร์ปัญหาเหล่านั้น จะติดเห็นไหม นำความยุติธรรมเนาะ เจ็ดถ้วย อยาก หลุดออกจากพันธนาการเหล่านั้น แล้วก็เดินทางเข้ามาหาคุณ เนี่ย เขารักคุณประมาณนั้น จิตวิญญาณ ดวงนี้ มอบให้คุณเพียงคนเดียว ประมาณนั้นเนี่ย แต่ก็ได้แค่คิดยังทำอะไรไม่ได้ เป็นแค่เด็กดาบเนาะ อะไรอีก เขาคิดอะไรอีก เขาอยากบอกอะไรอีกอะ สิ่งที่เขาไม่อยากบอก สิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณ เขาเก็บไว้ตั้งนาน หลายภพหลายชาติแล้วตามกันมา สิ่งไหน ที่เขายังบอกกับคุณ เขาอยากให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น ระหว่างคุณกับเขาในภพชาตินี้ ให้คุณและเขาได้เคียงคู่กัน ได้อยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิต เนาะ ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยกัน อีกครั้งได้ไหมประมาณนั้น หนึ่งดาบ เนาะเห็นไหมเนี่ย เขาชัดเจนนะ Temperance เขาอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง สถานการณ์เหล่านั้นที่ค้างคาใจเขานะเขาอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาอยากเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง5ถ้วย5ดาบอยากให้เราแบบเข้าใจกันประมาณนั้น อยากให้เราทั้งสองจิตวิญญาณทั้งสองดวง เข้าใจกันสักทีประมาณนั้น อะไรอีก อัศวินถือดาบเนาะ เนี่ย สตริง ปัญหาหนักหน่วงทั้งหมดทั้งมวลเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงมัน เนี่ย อุปสรรคมากมายเหล่านั้นอยากเปลี่ยนแปลง ให้มัน สลาย เนาะ ดับสูญไปเขาจะได้เคียงคู่เคียงข้างกับคุณประมาณนั้นอ่ะ4ใบสุดท้าย ก่อนนอนคืนนี้เขาอยากบอกอะไร8เหรียญ เขาคลั่งรักคุณเขายังรักคุณเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เจอจนถึงวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะห่าง หายกันไปกี่เดือนกี่ปี8เดือน8ปีแต่ก็ความรู้สึกของเขายังจมปักอยู่ที่เดิมอยู่ที่คุณเนี่ย คุณคือคนที่กุมหัวใจเขาเอาไว้เขาอยากบอกคุณแบบนั้น ไม่ว่าคุณและเขาจะห่างหายกันไป นานแค่ไหนเนาะในภพชาตินี้ แต่คุณก็คือ คู่ของเขาเนี่ย จิตวิญญาณของคุณและเขายัง เชื่อมโยงกันอยู่ สี่เหรียญ เขายังแบบ จะเรียกอะไรนะสี่เหรียญก็คือยัง2เหรียญ2เลข2เลข2ขึ้นมา2ไม้2เหรียญ สเตรง8เหรียญ เขายังยึดติด ยึดมั่นอยู่ที่คุณเนี่ย เขายังยึดติดยึดมั่นอยู่ที่คุณเนาะถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้พบได้คุยกันจะเหินห่างจะห่างเหินกันไปนานขนาดไหน8 เดือน8 ปี8 ภพ8 ชาติ แต่ดวงจิตวิญญาณของเขา เขาก็รู้สึกว่าเขายังยึดติดยึดมั่นอยู่กับที่คุณคนเดียว หัวใจ แล้วก็จิตวิญญาณดวงนั้นเขามอบให้คุณเป็นผู้กรรมเป็นผู้ครอบครอง <laughs> เป็นผู้ควบคุมประมาณนั้น คุณและเขาไม่ว่าจะห่างกันไปแค่ไหน ดวงจิตก็ยังเชื่อมกันอยู่ประมาณนั้นเขาอยากบอกเขารักคุณ เขายังยึดติดอยู่ที่คุณไม่ไปไหนเลยประมาณนั้น เนาะ ดูธาตุดูราศีที่เป็นไปได้เนาะระหว่างคุณกับเขา8 ใบ วันที่9เดือนกันยาเดือนสีกันเนาะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีธนูขึ้นมาเทมเพลน ธาตุลมมิถุนตุลกุมวันที่1วันอาทิตย์ ราศีตุลจัสติก2ถ้วยคนเกิดวันจันทร์ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนเกิดเดือนกุมภา5ไม้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนเกิดวันพฤหัสบดีวันเดือนพฤษภา ราศีสิงห์สเตรง7ถ้วยคนเกิดวันเสาร์ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนาะ วันที่7เดือนกรกฎา เด็กถือเหรียญ ประมาณนั้น ธาตุดินพฤษภมังกรกัน โอเค ประมาณนั้นโชคดีมีความสุขเนาะ พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ เรานอนหลับฝันดี Good night สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ระยะด้วยนะบ๊ายบาย